นางเอกมากสีโปรไฟล์ปัง เข็น ขับเครื่องบิน ขี่ม้าได้ วาสนาไผ่น้อจะได้ไปครอง ยกให้เป็นสาวสวยและเก่งรอบด้านจริงๆค่ะสำหรับสาวเหมเหมธัญวี นางเอกวิกหมอชิต ที่กำลังจะมีผลงานละครฟ้าพยับ ประกบกับพระเอกเข้มหัสวี และออฟชนะพล ให้ได้ชมกันในปีนี้แล้ว หลังจากที่เจ้าตัวหายหน้าไปพักใหญ่ เพื่อทุ่มเทให้กับการเรียนปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการที่บอสตัน สหรัฐอเมริกา ล่าสุดสาวเหมเหมก็ได้มาแชร์ภาพ วันที่ต้องทำงานบินไปต่างจังหวัด พร้อมบอกเล่าผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ให้แฟนๆได้ติดตามกัน โดยระบุว่าบินไปเขาใหญ่เลยถือโอกาสแวะคาเฟ่และเรียนขี่ม้าค่ะ และเข็นเครื่องบินได้ ขับเครื่องบินได้ ขี่ม้าได้ จ้างได้ค่ะ โอ้โห เก่งครบเครื่องขนาดนี้ หนุ่มคนไหนเนาะจะได้หัวใจไปครอบครอง